ยาย
โอ้
อากาศจุมือเนี่ย มันหนาวคักเนาะเจ้าว่าบ่
มันก็คือสิหนาวกว่าทุกปีเลยแหละเฮ้ยเบิ่งทรงแล้วเนี่ย
ว่าแล้ว จะคิดฮอดสมัย ตาจีบได้แล้วเนาะ
โอ้ย ก็ว่าฮอดอยู่เบิดปีเบิดชาติแล้วแหละเฮ้ย40 ปี50 ปี60 ปี70 ปีแล้วก็ยังบ่เซาเว้าอยู่นี่เฮ้ย
ตาเขินเนาะ
เขินคือตรงหน้าคือยังซั่นน่ะเฮ้ย
ใช่ไหม คอยจีบเจ้าหน้า คอย จับได้บ่ ในเฮียนเจ้าหน้า
โอ้ยไม่ได้เดียวเนี่ย
จักปีคอยเขินจำเขาแหละ หักเจ้าคักเด้อได้
วาดบัวแต่เขินอยู่หั่นน่ะเขาจี้สิใหม่ไว้แล้วน่ะเห็นไหมคือมาปีน
หาก็ได้
ยังเนี่ย ปีนเขาจี้ไหมโอ้ย
ได้ สุดท้ายแล้ว ตาขอนอนตากใจคือเอาอะไรบ่
โอ้ยนั่งให้มันแข็งก่อนก็สิไปเต้นหยังอ่ะ โอ้ยโอ้ย
โอ้ มีแห้งหรอวะ
เอ้า ปวดขากระเดือกกระเดี่ยวเนี่ยเอ้า
เนาะ ได้สัญญากับตาได้อยู่บ่
แต่เอ้า
โยกกับตาไปจักสี่จักดอยปีได้อยู่บ่
โอ้ เ70 ปีแล้วเนี่ยมันบ่มีแล้ว บ่มี แห้งสิยังแล้วเนี่ยเฮ้ย
อยู่กันจนแก่จนเฒ่าละ ผู้หนึ่งตายจากกันไปบ่ได้
โอ้ย ดีเขาเนี่ยดีเขาเนี่ย
อืม